ดูนะคะ ลูกสวยมากนะคะ
เฮาไปตีคือจัง ซุ้มเพิ่น แบบตีเพี้ยนๆแบบ แบบเฮ็ดเฮ็ดบ่แม่นงานบริษัทน่ะมันเฮ็ดได้ค่ะคอยหยุมเอาแต่ละหน่วย
เฮาตีแล้วเฮาก็สิมาห่อนออกแบบนี้เด้อค่ะเด้อเห็นบ่
ได้เยอะมากนะคะ
ได้แล้วเด้อเฮาก็สิมาห่อนใส่รถแบบนี้ค่ะเห็นบ่
มีเยอะนะ
ใส่ลังใส่เข่งจั่งซี้
นี่แหละบักแดงค่ะ
ได้เยอะแยะนะคะ เห็นบ่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
ได้เต็มรถอันยัดเลยค่ะ
เราจะมาใส่ลังแบบนี้นะคะ
นี่นะคะ ไม่หอยไทยปั๊บปั๊บตะนะครับตะนะ
วันนี้ได้เยอะมากนะคะ นี่แหละค่ะ
มาจ้า
คือหมากเงินหมากทองที่แม่หอยมาทำค่ะ
ได้แถบหนึ่งเลยนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ พูดได้ว่า ตักตักแบบนี้ตีแบบนี้มันบ่แตกเลยมันไม่แตกนะคะ มันบ่แตกง่ายๆค่ะเห็นไหม มันไม่แตกง่ายๆนะคะหมักใหม่มันบ่แตกดอก
ดูนะคะ ลูกสวยมากนะคะ
เฮาไปตีคือจัง ซุ้มเพิ่น แบบตีเพี้ยนๆแบบ แบบเฮ็ดเฮ็ดบ่แม่นงานบริษัทน่ะมันเฮ็ดได้ค่ะคอยหยุมเอาแต่ละหน่วยสองหน่วยสองปุ่มก็ได้ค่ะอันนี้เราทำงานบริษัทแล้วเขาฝ่าวนำเวลานะคะ มันไม่แตกนะคะเพราะมันเป็นหน่วยไผ่หน่วยมันอยู่ค่ะมันไม่แตกนะคะ เวลานั้นเขาเข้าโรงงานเขาก็ไปเขาก็ไปตี
นี่แหละค่ะ
เขาก็ไปตีใบมันออกอีกต่างหากนะคะมันจะเกลี้ยงของมันเองนะคะเราทำงานแบบโรงงานนะคะ